สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามางานแต่งงานของบิวชวิสา มาแล้วมาแล้วเจ้าสาวมาแล้ว เจ้าสาวหรือเจ้าสาวว่าเจ้าสาว เฮ้เจ้าสาวสวยต้องเอาแต่งอยู่วะ ไม่รู้เอาไหมถ้าเอาก็เปิดไปเลย มืดที่ไหนแดงมืดมืดต้องเปิดแฟลชให้มันด่วน เดี๋ยวนะคะ ต้องการแฟลชด่วนอ่า เฮ้ยติดแดดมึงไฟแรงว่ะ บ๊อบสุพจน์ ปอเพื่อนของเราหมดเลย หนึ่งทับสิบสี่รุ่นรับเสด็จคิดถึงคนอื่นที่ไม่มา ใครอีกวะเนี่ยเดช วิว นางเลิกงานเสร็จนางมาจ้า นี่เป็นเธอเป็นเธอ เย้ นี่ทุกงานค่ะ เป็นค่ะ เรา เจ้าสาวหันมา bye bye กล้องหน่อย เห็นไหมวะ มันติดอ่ะ ได้ไงได้ไงได้ไง มันติด โอเค ไม่เอาละ